ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ เอ่อ GPX กับโดรนครับตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดครับจะของค่าย GPX นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งครับกับรีโมทกันขโมยครับตัวนี้เช่นเคยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับจะรีวิวการใช้งานครับว่าใช้งานกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเลยครับเริ่มจากการล็อกครับ กดหนึ่งครั้งแบบนี้ครับ นี่คือล็อกแบบโหมดมีเสียงนะครับถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเรานะครับจะมีเสียง เตือนก่อนนะครับครั้งแรก ครั้งแรกจะเป็นการเตือนสั้นๆให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่โดนอีกติดต่อกันทีนี้จะร้องยาวๆ อ่าครับ กรณีอยู่ใกล้เคียงตัวรถครับกรณีอยู่ใกล้ๆตัวรถเราสามารถกดซ้ำที่เดิมได้ครับเพื่อให้เสียงรถมันเงียบไปนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวเสียงจะเงียบไปเองครับประมาณสามสิบวินาทีนะครับ โอเคครับต่อไปครับล็อกแบบโหมดเงียบก็ได้นะครับ โหมดปิดเสียงครับกดสองครั้งครับช้าๆแบบนี้ครับครั้งที่สองที่เรากดจะไม่มีเสียงนะครับอันนี้คือเข้าโหมดเงียบแล้วนะครับ อันนี้คือกรณีเราไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับ แต่มีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับเหมาะกับการจอดในสำนักงานโรงพยาบาล ที่ทำงานนะครับสถานที่ราชการเช่นนี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับปุ่มด้านขวาคือปุ่มคลายล็อกปลดล็อกปฏิเสธทุกอย่างคือด้านขวาด้านนี้นะครับ ต่อไปปุ่มด้านล่างครับเป็นปุ่มค้นหารถครับค้นหารถเลขรถหรือว่าเช็คสถานะรถครับ ก็คือกดแล้วจะมีเสียงตอบรับกลับมานะครับ ให้เรารู้ว่าตำแหน่งรถเราอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเอากุญแจออกให้ดูครับว่าไม่ต้องใช้กุญแจรถครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ โอเคครับกดตรงกลางสีส้มตรงนี้ครับสองครั้งครับ อ่าอันนี้คือเครื่องติดแล้วนะครับเครื่องติดแล้วก็คือสามารถขับขี่ได้เหมือนกันครับตามปกติครับไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขับขี่ได้เหมือนเดิมครับ กุญแจไม่ได้เสียบครับกุญแจวางไว้นี่นะครับ โอเคครับดับเครื่องครับ อ่าดับเครื่องดับนะครับต่อไปเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจสตาร์ทตามปกตินะครับแต่เราสามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับ อ่าใช้กุญแจปกตินะครับแต่เราสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับดูนะครับกด เครื่องดับครับ โอเคต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการถูกโจรกรรมครับในนี้คือหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับจะล็อกแบบโหมดปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับการขโมยทำงานเหมือนกันนะครับ เมื่อถูกกุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขามาแทงทำลายเบ้าที่เบ้ากุญแจเราครับแล้วเขาจะไข on นะครับเพื่อจะสตาร์ทรถเราไปนะครับ แต่ถ้ามีการไข on ครับการขโมยจะทำงานนะครับและระบบจะตัดไฟนะครับจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับดูนะครับไข on นะครับ รถจะร้องครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด เพราะระบบไฟตัดอยู่นะครับ ดับก็ไม่หยุดร้องนะครับ เมื่อได้ยินรถร้องแบบนี้ครับ ให้เรากดล็อกไว้ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่เห็นตัวรถนะครับ อย่าเพิ่งกดรีบกดคลายล็อกให้เขานะครับ เพราะเราไม่รู้ใครอยู่ที่รถเราครับ ถ้าเราไปกดให้ล็อกคลายล็อกให้กันให้ให้โจรเนี่ยเขาก็จะเอารถเราไปได้เลยนะครับ ให้เราเห็นตัวรถก่อนว่าไม่มีผู้อื่นนะครับ เราค่อยกดคลายล็อกนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตอีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งคือเราลืมล็อกรีโมทกันขโมยไว้นะครับ กรณีนี้กันขโมยยังไม่ทำงานนะครับ เพราะเราไม่ได้ล็อกนะครับ อ่า เมื่อรถถูกขับถูกขี่ถูกสตาร์ทขึ้นมานะครับ โดยผู้อื่นนะครับ โดยขับขี่โดยผู้อื่นครับ เมื่อเราเห็นว่ารถถูกขับขี่อยู่นะครับ เราสามารถกดล็อกรถทันทีได้เลย ไม่ต้องกดปุ่มอื่นปุ่มใดนะครับ กดล็อกอย่างเดียวด้านซ้ายมือนะครับ รถจะร้องสักพักแล้วรถก็จะดับไปนะครับ ดูนะครับ กดล็อกครับ รถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ ดับกุญแจไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้จนกว่าจะกดคลายล็อกที่รีโมทเราเท่านั้นครับ การขโมยถึงจะหยุดทำงานครับ และถึงจะกลับมาใช้งานระบบไฟได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ กับการรีวิวการใช้งานครับรีโมทกันขโมยนะครับ ติดตั้งกับ GPX DRONE นะครับ ก็ในชุดรีโมทให้สองตัวนะครับ ใช้หนึ่งอันเก็บสำรองไว้บ้านหนึ่งอันนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองอันนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ